สำหรับใครที่อยากจะเปลี่ยนไซส์นะคะ จากไซส์ เอ็กซ์ แอล เป็นไซส์ S นะคะ มาดูพี่ฝนได้เลยนะคะ เพราะว่าพี่ฝนก็เปลี่ยนจากไซส์ L เป็นไซส์ เอ็กซ์ เอส ไปแล้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะนั่นคือเคล็ดลับของพี่ฝนนั่นก็คือชามะนาวแจ่มใสนะคะ ช่วยในเรื่องของคุมหิวลดน้ำตาลนะคะ ที่สำคัญพกพาไปสะดวกนะคะ เวลาพี่ฝนไปกองละครหรือว่าไปคอนเสิร์ตนะคะ พี่ฝนจะพกพาไปด้วย แล้วก็ชงง่ายๆในน้ำเปล่าเลยนะคะ แล้วก็ดื่มแบบสดชื่นอร่อยมากๆเลย ที่สำคัญนะคะ ช่วยในเรื่องของขับถ่ายแต่ทำให้ขับถ่ายของเรานี่เป็นปกติค่ะ ไม่มีปวดบิดใดๆทั้งสิ้น กินเข้าไปเท่าไหร่ก็ออกมาแต่ออกมาแบบสบายๆธรรมชาติไม่ปวดบิดเลย ไม่เป็นอุปสรรคต่อการทำงานนะคะ อันนี้พี่ฝนแนะนำเลยสำหรับใครที่อยากจะควบคุมน้ำตาลแล้วก็ควบคุมน้ำหนักสามารถดื่มน้ำหวานได้โดยที่ไม่รู้สึกผิดนะคะ พี่ฝนเนี่ยขอเชียร์เลย เพราะว่าถ้าไม่ดื่มเองไม่ลองเองไม่กล้ามาพูดนะคะ ซึ่งวันนี้มีโปรจัดหนักๆนะคะ ให้กับคนที่ดูอยู่ณตอนนี้นะคะ นั่นก็คือชามะนาวแจ่มใสหนึ่งห่อใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ใครสั่งตอนนี้พี่ฝนแถมฟรีให้อีกหนึ่งห่อใหญ่ๆไปเลย ไม่พอนะคะ พี่ฝนแถม เอส พี แอล เอาไปคุมหิวกันแบบอีกระดับหนึ่งเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไซส์ S หรือว่า เอ็กซ์ เอส นี้ไม่ห่างไกลจากคุณแน่ๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นทั้งหมดราคาปกตินะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แต่วันนี้ฝนให้คุณทั้งหมดนี้เลยเพียง สามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเอง คุณฟังไม่ผิดนะคะ รีบไปตามรีบไปตามนะคะ เพราะว่าของเหลือน้อยมากๆ แล้วเพราะว่าขายดีมากๆเลย ใครอยากได้เซตนี้ต้องรีบแล้วนะคะอ่ะเขาไปส่งให้ที่บ้านฟรีๆเลย ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ รอจ่ายเงินที่บ้านเลยรับไปเลยสวยๆจ้า ชามะนาวแจ่มใส